ยินดีต้อนรับสู่MotorMind จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับคนรักรถยนต์ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งยานยนต์นำเสนอข้อมูลล่าสุดรีวิวและมุมมองลึกเกี่ยวกับรถที่กำลังกำหนดอนาคตของการขับขี่ถ้าคุณหลงใหลในสมรรถนะนวัตกรรมและดีไซน์คุณมาถูกที่แล้ว ดังนั้นคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ให้แน่นแล้วไปลุยกันเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับการรอคอยมากที่สุดแห่งปี Toyota Hilux Travo รุ่นปี 2026 Toyota ได้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการออกแบบใหม่ หมดจดผสานความแข็งแกร่งความล้ำสมัย และเทคโนโลยีไฮบริดขั้นสูงเข้าด้วยกัน Hilux Travo ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง และความหรูหราที่นิยามความหมายใหม่ของรถกระบะยุคอนาคต เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อน Hilux Travo 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด Toyota เลือกใช้แนวทางการออกแบบที่ดุดันและล้ำยุคมากขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง Tundra และ Tacoma ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตรงกลางติดตราโลโก้โตโยต้าอันโดดเด่น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ พร้อมไฟกลางวันแบบซิกเนเจอร์เส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้คมเข้มกว่าเดิมซุ้มล้อขยายกว้างขึ้น เพิ่มความบึกบึนและสมาร์ทส่วนท้ายได้รับการตกแต่งใหม่ พร้อมฝาท้ายทรงสปอร์ตไฟท้ายเลดและล้ออลลอยลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูราวกับนั่งอยู่ในรถ SUV ระดับพรีเมียมโตโยต้ามุ่งเน้น ในเรื่องความสะดวกสบายเทคโนโลยี และความทนทานแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสลอยขนาดใหญ่ ใช้งานผ่านระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงฟังก์ชันเชื่อมต่ออีกมากมายมาตรวัดแบบดิจิทัล สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการวัสดุภายในสัมผัสนุ่ม และให้ความรู้สึกพรีเมียมพร้อมไฟ Ambient และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซน และเบาะระบายอากาศในรุ่นท็อป แต่ Hilux Travo ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงามและความสะดวกสบาย เพราะใต้ฝากระโปรงนั้นซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้โตโยต้าได้เปิดตัวขุมพลังแบบไฮบริดใหม่ล่าสุดผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง 326 แรงม้า ซึ่งไม่เพียงให้สมรรถนะอันทรงพลังแต่ยังประหยัดพลังงานได้ดีอีก ด้วยระบบไฮบริดนี้ให้แรงบิดทันใจอัตราเร่งตอบสนองรวดเร็ว และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สำหรับสายลุยโตโยต้ายังคงจัดเต็มเช่นเดิม Hilux Travo มาพร้อมระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น และระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะมีโหมดการขับแบบ Multi Terrain Select ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และ Diff Lock หลังเพื่อให้สามารถพิชิตทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นหินดิน หรือโคลนโครงสร้าง แชสซีก็ได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อเพิ่มความทนทาน และการทรงตัวขณะบรรทุกหนัก ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายังคงให้ความสำคัญสูงสุด เช่นเคย Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงไว้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพื่อให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ในด้านการใช้งานจริง Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานส่วนตัวและการทำงานจริงช่องกระบะท้ายมีฟังก์ชันอเนกประสงค์มากขึ้นมีจุดยึดสัมภาระเพิ่มปลั๊กไฟในกระบะและไฟส่องสว่างสำหรับใช้งานตอนกลางคืนความสามารถในการบรรทุกและลากจูงก็ดีขึ้นเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Travo 2026 คือตัวแทนของวิวัฒนาการใหม่ของรถกระบะยุคอนาคต มันทั้งแข็งแกร่งแต่หรูหราทั้งทรงพลังแต่ประหยัด และทั้งใช้งานได้จริงแต่ยังคงความสบาย โตโยต้าสามารถสร้างรถที่ตอบโจทย์ได้ทั้งแฟนรุ่นเก่า และคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัย แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่นี้ชอบดีไซน์ใหม่ และระบบขับเคลื่อนไฮบริด หรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MotorMind และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร และรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรา นี่คือ MotorMind ที่จะพาคุณเข้าใกล้โลกของยนตรกรรม และนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าขับขี่ปลอดภัย และรักษาใจให้หลงใหลในถนนต่อไป